วันนี้จักรวาลอยากสื่อสารเรื่องใดที่เกี่ยวกับคุณให้คุณรู้นะคะ วันนี้เราจะมา random พลังงานความรักนะคะ อาจจะ ตรงทั้งหมด หรืออาจจะไม่ตรงเลย หรืออาจจะตรงบางส่วนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ พลังงานความรักวันนี้ต้องการบอกเรื่องใดให้กับคุณได้รู้ นะคะ ว้าว ความใจร้อน ความรีบเร่ง ว้าว ความเปลี่ยนแปลง ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความรักของคุณอาจจะ มีการเดินทางเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นคนที่ กล้าคิดกล้าลุยกล้าทำกล้าเผชิญหน้านะคะ ความรักของคุณที่จะเข้ามา เป็นเรื่องของความรักที่อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณอย่าง รวดเร็วนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็วอย่าง และเขาก็เป็นคนที่ กล้าคิดกล้าลุยกล้าทำนะคะ เป็นคนที่มี ส่งพลังงานของคนนี้มาให้คุณนะคะ พลังงานความรักของคุณ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ ว้าว และคนคนนี้เขาจะนำความสุขและก็ความเปลี่ยนแปลงพร้อมกับ ทรัพย์สมบัตินะคะ ทำให้คุณมี การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเป็นอยู่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการได้เข้าสังคมนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเขากำลังมามอบหัวใจให้กับคุณนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วก็ เขาเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนแปลง คุณไปในทิศทางที่ อยู่ดีมีสุขนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ เขาจะนำความ สุขความเติมเต็มมาให้คุณนะคะ แต่คุณต้องเปิดใจนะคะ ต้องมีการเปิดใจ อย่าทำเป็นนิ่งเฉยนะคะ ต้องเปิดรับใจเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา เพื่อจะนำพาคุณนั้น ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีความ มั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อมและการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ให้คุณเปิดใจรับนะคะ อย่าทำหน้าเบื่อหน้าเซ็งนะคะ ให้รู้สึกให้ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่เขากำลังจะยื่นความรักครั้งใหม่เข้ามาให้คุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อกับความรักเก่าๆ ที่ทำให้คุณนั้นอาจจะไม่มีความสุขนะคะ แต่คนคนนี้เขาจะเข้ามายื่นความรักที่ดีให้กับคุณนะคะ ให้เพียงให้คุณเปิดใจรับนะคะ เก็บความรักเก่าๆ ที่อาจจะเคยทำให้คุณไม่ค่อยดีนะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดี ความรักเก่าๆ แต่ครั้งนี้ความรักใหม่ๆ ที่เขากำลังยื่นมาให้คุณนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง และการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มารับพลังงานดีๆ ความรักครั้งใหม่นะคะ หรือสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว และก็จะให้คุณนั้นคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ พร้อมความสุข เพียงให้คุณเปิดใจรับนะคะ คลิปนี้ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะ พลังงานสิ่งดีๆ กำลังมามอบให้คุณอย่างรวดเร็วนะคะ เพียงแค่คุณเปิดใจรับมันนะคะ